ไม่กล้ากิน กลัวเหมือนพรีเซนเตอร์ น้ำพริกแมงดาปลาย่าง ถุงนึงหนักครึ่งโล ใส่ตัวแมงดามาให้ด้วย ผสมกับเนื้อปลาดุก ฟูๆ ฉ่ำๆ แค่มีข้าวสวยร้อนๆ อย่างเดียวจบ แต่ไม่กล้ากิน กลัวเหมือนพรีเซนเตอร์ เหมือนตรงไหน กลัวอะไร เหมือนอะไร กลัวเหมือนคือ เพราะอะไรถึงไม่กล้ากิน กลัวอะไร ผีแมงดาเหรอ ผีน้ำพริก กลัวอะไร กลัวเหมือนพรีเซนเตอร์คือ บูลลี่ปะเนี่ย บูลลี่ปะเนี่ย หยอก แซวดิ แอเจ้า มา อย่าคิดเยอะ เดี๋ยวเครียด หนุกหนาน เขาเรียกลูกอะไรนะ ลูกอะไรก็ไม่รู้ กินอะไรดี EP ที่ 3 แล้วนะ เอาดีๆ แพ็คหนึ่งจะหนักครึ่งโลนะ ก็ช่องเนี้ยเขารีวิวแต่ของอร่อย ดูจากหุ่นคนรีวิวดิ การันตีไปครึ่งหนึ่งแล้ว ติดตามยังอะ กดเร็ว พิกัดน้ำพริกอยู่ข้างล่างนะ ตรงตะกร้าสีเหลือง
วันไหนเบื่อๆ ไม่รู้จะทานอะไร สั่งมาแช่ตู้เย็นไว้ เลิศ